ดูดวงรายสัปดาห์ราศีพฤษภ สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภชาวราศีผู้เป็นแกนหลักของกงล้อชีวิตที่ทำให้ชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนไปได้ชาวราศีผู้ยึดคติช้าเป็นการนานเป็นคุณคิดช้าแต่จะไม่ผิดพลาดแม้แต่ความโกรธก็ช้า แต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมัน การเงินโฆษณาชวนเชื่อหรือคำมั่นสัญญาที่เสมือนจริงที่ไม่ควรเชื่อถือถ้าจะคิดอยากจะหารายได้ด้วยวิธีการใดๆที่ต้องเสี่ยงก็ควรระวังเพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียเช่นกันซึ่งวันที่ 3-5 ควรระวังให้มากเป็นพิเศษ การงานถ้าถูกชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุนทำอภิมหาโครงการขนาดยักษ์ย้ายโดยเฉพาะจากมิตรสหายที่แสดงตัวตนว่าเป็นกูรูก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนจะตัดสินใจเพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำและถ้าพลาดก็คือหมดตัว ความรักแค้นฝังหุ่นที่ควรระวังและหลีกเลี่ยงที่จะสลัดทิ้งรวมถึงใช้คำพูดเขียนการกระทำที่จะทำให้คนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามที่กำลังเข้ามาติดพันเคยทุ่มเทปรนเปร่อเงินทองของมีค่าให้มาเพราะอาจทำให้เขาเธอเจ็บแค้นที่จะนำเหตุภัยอันตรายมาให้ซึ่งวันที่ 5 7-8 ควรระวังให้มากเป็นพิเศษ สุขภาพยังอยู่ในระยะที่ควรระวังอาการอักเสบบริเวณอวัยวะเพศช่องคลอดกระเพาะปัสสาวะควรรีบพบแพทย์ คำแนะนำจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภจะโคจรคืนเหย้ามาสถิตณเขตราศีตุลซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการเข้าสังคมสังสรรค์มิตรสหายการแสดงไมตรีจิตและปรารถนาดีให้กับคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ใครๆมาชิดใกล้ให้ได้รักได้เลือกจนพอใจแต่ก็ควรระวังการเรียกร้องที่มากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องความรักใคร่เสน่หาก็อาจทำให้หลายๆคนถอยหนี นับจากนี้ไปอีก 7 ปีจนถึงเดือนกรกฎาคม 2574 ดาวมฤตยูได้โคจรมาสถิตณเขตราศีกำเนิดของชาวราศีพฤษภซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าเป็นระยะที่ควรเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเตรียมพร้อมรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นและกระทำอย่างรอบคอบระมัดระวังเตรียมพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตนเองไปให้ได้อย่างที่จะเสี่ยงน้อยที่สุดเพื่อให้ได้รับลาภผลประโยชน์มากที่สุดและสูญเสียน้อยที่สุด